เรื่องย่อละครแก้วลืมคอน เจ้าวรมันณเวียงฟ้า ต้องลี้ภัยทางการเมืองไปฝรั่งเศส ในขณะที่คุณน้อยผู้เป็นชายากำลังตั้งครรภ์แก่จวนคลอด เจ้าวรมันได้ฝากให้เดี่ยว เด็กหนุ่มที่เป็นคนสนิท คอยดูแลครอบครัวแทนตัวเอง โดยไม่รู้เลยว่า เจ้านเรนทรผู้เป็นน้องชายกำลังวางแผนลอบฆ่าตน เพื่อหวังครองสมบัติทั้งหมดของคุ้มเวียงฟ้า แต่ในคืนนั้น แผนการลอบฆ่าของนเรนทรไม่สำเร็จ เจ้าวรมันหนีไปฝรั่งเศสได้ ส่วนคุณน้อยก็คลอดลูกสาวฝาแฝดออกมา นเรนทรคิดจะกำจัดทายาทของคุ้มเวียงฟ้า จึงให้วันทาสาวใช้ ขโมยเด็กไปฆ่าทิ้งเสีย แต่วันทาขโมยไปได้เพียงคนเดียว ส่วนอีกคนหนึ่ง คุณน้อยกอดเอาไว้ไม่ยอมให้ใคร นเรนทรยื้อแย่งเด็กจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ เดี่ยวมาช่วยคุณน้อยและลูกเอาไว้ได้ทัน จากวันนั้น คุณน้อยได้รับความกระทบกระเทือนใจอย่างมาก จนกลายเป็นคนวิกลจริตไป ส่วนเดี่ยวส่งทารกไปให้เจ้าวรมันที่ฝรั่งเศส และกลับมาดูแลคุ้มเวียงฟ้าตลอดเวลา นอกจากคุณน้อยที่เป็นบ้า และตัวนเรนทรเองแล้ว ไม่มีใครรู้เลยว่า เจ้าวรมันมีทายาทเป็นฝาแฝดสองคน แก้ว เด็กสาวอายุ 15 ปี ยึดอาชีพขายข้าวแกง อยู่ที่ตลาดในเมืองอยุธยา แก้วเป็นเด็กสาวสวยมีน้ำใจ พูดจาไพเราะ คนในตลาดส่วนใหญ่จะรักและเอ็นดูแก้วมาก เว้นเสียแต่วันทาผู้เป็นแม่ และสายจิตผู้เป็นพี่สาว ที่จะคอยเอารัดเอาเปรียบ และรังแกแก้ว ราวกับไม่ใช่ลูกของตัวเอง สร้างความสงสัยให้กับชาวบ้านร้านตลาดมากขึ้น เพราะเมื่อพิจารณาดูรูปโฉมของแก้ว ซึ่งมีผิวขาว ท่วงท่ากิริยาดูงดงาม ต่างจากผู้เป็นแม่และพี่สาวมาก สายจิตมีสามีจอมขี้เกียจชื่อมิ่ง ทำให้งานการทุกอย่างมีแต่แก้วเท่านั้นที่รับหน้าที่เพียงผู้เดียว วันหนึ่ง เมืองแมนและศักดิ์สิทธิ์สองหนุ่มเจ้าสำอางจากกรุงเทพ มาเที่ยวที่อยุธยา ทั้งสองได้พบกับแก้ว และต่างติดใจในความน่ารักของเธอ ถึงแม้ว่าเมืองแมนจะทำท่าทีเป็นหมั่นไส้ คอยพูดจากวนแก้วอยู่ตลอดเวลาก็ตาม ขณะเดียวกัน เจ้าชิดชนกณเวียงฟ้าธิดาของเจ้าวรมัน ก็ได้ล่วงรู้ความจริงว่า แม่ของตนยังไม่ตาย เจ้านกจึงหนีมาเมืองไทยเพื่อตามหาแม่ เจ้าวรมันเป็นห่วงลูกสาว จึงส่งข่าวให้เดี่ยว ตามไปรับเจ้านกและคอยดูแล แต่ก็ไม่อาจรอดพ้นจากสายตาของเจ้านเรนทรไปได้ เจ้านเรนทรส่งคนไปดักทำร้ายเดี่ยว และให้ขจรคนสนิท มาดักจับตัวชิดชนก ระหว่างที่ชิดชนกพยายามหนีจากเงื้อมือขจร ชิดชนกได้เข้าไปในงานวัดที่แก้วกำลังจะขึ้นประกวดร้องเพลง เพื่อหาเงินให้วันทาที่ติดหนี้ค่าเช่านาอยู่หลายปี แล้วคิดจะขายแก้วเอาเงิน ซึ่งระหว่างเกิดเหตุชุลมุนขจรเข้าใจว่าแก้วคือชิดชนก ทำให้ชิดชนกถูกเดี่ยวช่วยรอดไปได้ ส่วนแก้วได้เมืองแมนช่วยไว้ ขจรหนีไปพร้อมกับความสงสัยว่ามีคนหน้าตาเหมือนกับเจ้าชิดชนกราวกับฝาแฝด จากเหตุการณ์นี้ทำให้เจ้านเรนทรเอะใจ กลับไปสอบสวนความจริงจากวันทา จนได้ความว่าลูกสาวอีกคนของเจ้าวรมันยังมีชีวิตอยู่ คือแก้วนั่นเอง ขณะเดียวกันวันทาตกลงยกแก้วให้เจ้าของนาเพื่อไถ่หนี้ โดยวันทาจับแก้วมัดไว้ แล้วออกจากบ้านเพื่อไปทำธุระกับสายจิต และให้มิ่งเป็นคนเฝ้าแก้ว ระหว่างนั้นมิ่งคิดจะปล้ำแก้วก่อนส่งตัว แก้วพลั้งมือฆ่ามิ่งตาย แก้วตกใจกลัวมาก เลยหนีไปหาแป๊ะลิมกับเจ๊อ้วน เจ้าของเรือขนข้าวที่รักแก้วราวกับลูกในไส้ โดยทั้งคู่กำลังออกเรือล่องไปกรุงเทพพอดี แก้วจึงตัดสินใจขอตามไปด้วย ฝ่ายเดียวพาเจ้าชิดชนกกลับมาที่วังวรมันในกรุงเทพ เมื่อเจ้าวรมันกลับมาถึงเมืองไทย ก็ได้ขอโทษและอธิบายความจำเป็น เรื่องที่ต้องโกหกชิดชนก ว่าแม่ของเธอตายแล้ว และสั่งเดี่ยวให้ขึ้นไปเชียงใหม่ เพื่อหาทางช่วยคุณน้อย ออกมาจากคุ้มเวียงฟ้า ระหว่างเดี่ยวเดินทางก็ถูกพวกขจรดักทำร้าย จนได้รับบาดเจ็บ จำอะไรไม่ได้ ฝ่ายแก้วได้เริ่มชีวิตใหม่ ในฐานะลูกบุญธรรมของแป๊ะลิ้ม และเรือของแป๊ะลิ้มมาจอดอยู่ที่ท่าซังฮี ด้วยความขยันไม่อยากอยู่เฉยๆ แก้วออกพายเรือขายข้าวแกงในคลองต่างๆ ในละแวกนั้น จนได้พบกับเมืองแมนและศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง ทั้งสองได้สานสัมพันธ์กัน ทำให้ขันทองน้องสาวของศักดิ์สิทธิ์ที่แอบชอบเมืองแมนอยู่ เกิดความอิจฉาแก้ว จึงนำความไปฟ้องท่านย่าแก่นจันทร์ซึ่งเป็นย่าของเมืองแมน เมืองแมนจึงถูกท่านย่าสั่งห้าม ไม่ให้คบหากับแก้ว แต่เมืองแมนก็ไม่ฟัง วันหนึ่ง ขณะที่แก้วและเมืองแมนกำลังพายเรือขายข้าวแกงอยู่ในคลอง ลูกน้องของขจรตามมาเจอ แก้วหนีจากการไล่ล่าได้หวุดหวิด แป๊ะลิ้มเป็นห่วงความปลอดภัยของแก้ว จึงคิดจะล่องเรือออกจากท่าซังฮี แต่ขจรตามมาทันเสียก่อน จึงเกิดการต่อสู้กันในเรือ และฆ่าแป๊ะลิ้มกับเจ๊อ้วนตาย พร้อมๆกับทำไฟไหม้เรือ ส่วนแก้วรอดตายมาได้ เพราะเมืองแมนช่วยชีวิตไว้ จากนั้นเขาพาแก้วไปฝากให้เป็นคนใช้ในบ้านของขันทอง ศักดิ์สิทธิ์ที่แอบชอบแก้วอยู่ยินดีมาก ต่างจากขันทองที่ไม่ค่อยพอใจ คอยกลั่นแกล้งแก้วอยู่ตลอดเวลา ระหว่างอยู่ที่บ้านขันทอง แก้วมีโอกาสได้พบกับเจ้าชิดชนก ทั้งคู่ต่างแปลกใจมากที่มีหน้าตาเหมือนกัน เมื่อมีโอกาสพูดคุยและทำความสนิทสนมซึ่งกันและกัน ทั้งคู่ก็รู้สึกผูกพัน คล้ายคนคบหากันมานานปี แก้วกับเจ้าชิดชนกไปมาหาสู่กัน โดยไม่มีใครล่วงรู้ จนวันหนึ่ง แก้วได้รับเชิญไปงานวันเกิดของเมืองแมน แต่กลับถูกขันทองกลั่นแกล้ง เจ้าชิดชนกอยากให้แก้วมีโอกาสสมหวังในความรัก จึงอาสาช่วยให้แก้วได้ไปงานเต้นรำ ทั้งคู่จึงแต่งตัวเหมือนกัน โดยไม่นึกว่าจะเกิดปัญหาอันยิ่งใหญ่ตามมาในภายหลัง เมื่อเจ้านเรนทรส่งคนลงมาจับสองพ่อลูก เจ้าวรมันขัดขืนจึงถูกฆ่าตาย ส่วนแก้วที่กลับไปวังวรมันก่อนเพียงลำพัง ถูกจับไปแทน ฝ่ายเดียวที่เพิ่งฟื้นความทรงจำรีบกลับมาที่วังวรมัน ได้พบกับเจ้าชิดชนกที่กำลังโศกเศร้าเสียใจ ส่วนเมืองแมนก็มาตามหาแก้วที่หายไปจากบ้านพาณิชย์ ทั้งหมดจึงได้รู้ว่าแก้วถูกจับตัวไป เดี่ยวตัดสินใจจะไปช่วยแก้วและคุณน้อยตามความตั้งใจเดิม และสั่งให้ชิดชนกกลับฝรั่งเศสเพื่อความปลอดภัย แต่เจ้าชิดชนกไม่ยอม หลบหนีไปจนได้พบกับเมืองแมน ทั้งสองจึงขึ้นเชียงใหม่ไปด้วยกัน เพื่อหาทางช่วยแก้ว แก้วถูกนำตัวไปขังที่คุ้มเวียงฟ้า ในตอนแรกนเรนทรเข้าใจว่าแก้วคือชิดชนก แต่เมื่อรู้ว่าเธอคือแก้ว นเรนทรจึงสั่งให้นำแก้วไปขังไว้กับคุณน้อย เพื่อหลอกถามเรื่องพินัยกรรม เมื่อแก้วเผชิญหน้ากับคุณน้อย กลับไม่ได้รับอันตรายอะไร เพราะจิตใจใต้สำนึกของคุณน้อย คือแม่ที่รักลูกจนสุดหัวใจ ในขณะที่แก้วเองก็โหยหาอ้อมอกแม่ที่รักมาตลอดชีวิต การเผชิญหน้ากับคุณน้อยในครั้งนี้ นอกจากแก้วจะปลอดภัยแล้ว แก้วยังค่อยๆเยียวยาคุณน้อย ให้หายจากอาการสติวิปลาสด้วย เจ้านกกับเมืองแมนมาถึงเชียงใหม่ เมืองแมนรู้ว่านเรนทรต้องการตัวเจ้านก จึงตรงเข้าไปพบ และยื่นข้อเสนอแลกตัวแก้วกับเจ้านก นเรนทรตกลง สาวใช้ในคุ้มที่เป็นสายของเดี่ยวได้ยิน จึงไปรายงานทุกอย่างให้เดี่ยวฟัง เดี่ยวโกรธมาก เข้าใจว่าเมืองแมนทรยศเจ้านก รีบนำกำลังคนออกไปเพื่อช่วยเหลือ ซึ่งพอดีกับที่เมืองแมนหลงกลนเรนทร ถูกนเรนทรให้คนสะกดรอยตามมาที่พัก เพื่อชิงเอาตัวเจ้านก เดี่ยวจึงช่วยทั้งสองเอาไว้ได้ เดี่ยวได้รู้ความจริงว่า ทั้งหมดเป็นแผนของเจ้านกเองที่คิดจะช่วยแก้ว เมื่อแผนล้มเหลว เมืองแมนจึงคิดแผนใหม่ คือเสนอให้นำตัวน้อยและแก้ว มาแลกกับสิ่งที่นเรนทรอยากได้มาตลอด คือพินัยกรรมของเจ้าวรมัน การแลกตัวประกันกับพินัยกรรมจึงเกิดขึ้น นเรนทรจอมเจ้าเล่ห์วางแผนหักหลัง สุดท้ายเกิดการต่อสู้ชุลมุนวุ่นวาย แล้วเรื่องราวต่อไปจะลงเอยอย่างไร เมืองแมน เจ้าชิดชนก และเดี่ยว จะสามารถช่วยแก้วและคุณน้อยได้หรือไม่ ติดตามชมได้ในละคร แก้วลืมคอน ทางช่องวัน 31 ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:15 น.ละครแก้วลืมคอน เริ่มตอนแรก วันจันทร์ที่ 4 มกราคม 2564 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องครูไพวัลย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และเราจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไปค่ะ อีกอย่าง เวลาอัปโหลดคลิปใหม่มา กระดิ่งจะได้ช่วยเตือนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ